วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ที่พักสงฆ์วัดหนองซาตพรประเสริฐ บ้านหนองซาตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา หรือร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาสูงเนิน เลขที่บัญชี 020350151039 ชื่อบัญชีนายสงคราม เทพทัศน์ นายมานิจ พานใหม่ นายฉลอง ธรรมรีนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน เจ้าภาพโรงทานติดต่อได้ที่ 080-064-0112 ผู้ใหญ่สงคราม เทพทัศน์นะครับ
065-340-7634
ผู้ช่วยสมพร เล็บสูงเนินครับ วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ที่พักสงฆ์วัดหนองซาตพรประเสริฐ บ้านหนองซาตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา หรือร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาสูงเนิน เลขที่บัญชี 020350151039 ชื่อบัญชีนายสงคราม เทพทัศน์ นายมานิจ พานใหม่ นายฉลอง ธรรมรีนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน เจ้าภาพโรงทานติดต่อได้ที่ 080-064-0112 ผู้ใหญ่สงคราม เทพทัศน์นะครับ
065-340-7634
ผู้ช่วยสมพร เล็บสูงเนินครับ วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ที่พักสงฆ์วัดหนองซาตพรประเสริฐ บ้านหนองซาตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา หรือร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาสูงเนิน เลขที่บัญชี 020350151039 ชื่อบัญชีนายสงคราม เทพทัศน์ นายมานิจ พานใหม่ นายฉลอง ธรรมรีนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน เจ้าภาพโรงทานติดต่อได้ที่ 080-064-0112 ผู้ใหญ่สงคราม เทพทัศน์นะครับ
065-340-7634
ผู้ช่วยสมพร เล็บสูงเนินครับ วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ที่พักสงฆ์วัดหนองซาตพรประเสริฐ บ้านหนองซาตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา หรือร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาสูงเนิน เลขที่บัญชี 020350151039 ชื่อบัญชีนายสงคราม เทพทัศน์ นายมานิจ พานใหม่ นายฉลอง ธรรมรีนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน เจ้าภาพโรงทานติดต่อได้ที่ 080-064-0112 ผู้ใหญ่สงคราม เทพทัศน์นะครับ
065-340-7634
ผู้ช่วยสมพร เล็บสูงเนินครับ